สวัสดีครับ ผมโปรกอล์ฟ
สวัสดีครับ ผมโปรสลันครับ
วันนี้เราจะมาอธิบายอุปกรณ์ต่างๆ ในกระเป๋ากอล์ฟกันนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่สนามกอล์ฟ LochPalm นะครับ
ไม่ปาล์มครับ
เป็นสนามที่สวยมากๆนะสนามหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต วันนี้เราจะเริ่มจากการอธิบายว่าในถุงกอล์ฟเนี่ยเราควรมีไม้กี่อัน
อ่ะ
และไม่ควรเกินกี่อันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้โปรสลันอธิบายเรื่องนี้นะ
โอเค ได้ครับ ในถุงกอล์ฟนะครับ เราจะมีไม้ไม่ควรเกิน 14 ไม้นะครับ ประเภทแรกจะเป็นหัวไม้หรือว่า driver ซึ่งเราจะใช้ตอน tee off หลุมพาร์ 4 พาร์ 5 จะสามารถผลักทีได้ครั้งเดียวต่อหลุมนะครับ
ต่อมานะครับก็จะเป็นหัวไม้ที่เราเรียกว่า fairway wood นะครับก็จะเป็นหัวไม้ที่เราใช้ลักษณะนี้เนาะ เราจะไว้ใช้ใน fairway หรือว่าในหลุมพาร์สี่สั้น หรือว่าหลุมพาร์สี่ที่แคบนะครับ ส่วนมากเราจะใช้ในระยะที่มันค่อนข้างไกลนะครับแทนการใช้เหล็กยาวนะครับ
ประเภทต่อไปก็จะเป็นเหล็กยาวนะครับ อาจจะมีเหล็ก 2 เหล็ก 3 เหล็ก 4 เหล็ก 5 เราก็จะเรียกว่าเหล็กยาว ใช้เวลา approach green จากระยะค่อนข้างไกลอยู่
ต่อมานะครับก็จะเป็นเหล็กกลางนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่เหล็ก 7 ลงไปถึงประมาณ สำหรับผมนะเหล็ก 9 นะครับก็จะเป็นระยะกลางนะเช่นประมาณ 150 100 140 130 อะไรแบบนี้นะฮะก็จะเป็นพวกเหล็ก 7 นะครับใช้ตีกลางแฟร์เวย์นะฮะ
ประเภทต่อไปจะเป็นประเภทเหล็กสั้นหรือว่าเราเรียกว่า wedge นะครับ จะมี pitching แล้วก็ 52 54 56 60 อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับ เราจะใช้ ขึ้นกรีนระยะสั้นหรือว่าชิปรอบกรีนระเบิดทรายกันครับ
โอเค ต่อมาอันสุดท้ายก็จะเป็นไม้โปรดของผมเลยนั่นก็คือพัตเตอร์นะฮะ พัตเตอร์ก็จะมีลักษณะต่างๆนะ แต่พัตเตอร์เนี่ยเราจะใช้บนกรีนนะครับ ถ้าเกิดเป็นพัตเตอร์ของผมเนี่ยก็จะเป็นทรงแบบนี้เราเรียกว่าทรง blade เนาะ ถ้าเป็นของโปรสลันเนี่ยก็จะเป็นทรงที่ค่อนข้าง
two ball
แล้วก็สามารถใช้บนกรีนข้างกรีนได้นะครับ พูดถึงก็เป็นไม้ที่ใช้ทำแต้มเลยนะครับ
ใช่ครับเอาอุปกรณ์อื่นในถุงกอล์ฟก็อาจจะมีนายบางคนก็อาจจะมีกล้อง
นะ
ซึ่งใช้วัดระยะกันหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับส่องระยะได้ วัดเป็นเมตรหรือว่าเป็นหลาก็ได้บางกล้องก็จะมีวัด slope ขึ้นลงเท่าไหร่
อีกไม้หนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงนั่นก็คือหัวไม้ไฮบริดซึ่งเป็นลูกผสมระหว่างหัวไม้แฟร์เวย์วูดกับเหล็กยาว ไม้ไฮบริดมีอีกชื่อหนึ่งว่า Rescue ซึ่งถูกสร้างออกมาเพื่อใช้แทนเหล็กยาว เนื่องจากขนาดของหัวที่ใหญ่กว่าและจุดศูนย์ถ่วงที่อยู่ลึกกว่าจึงทำให้ลูกกอล์ฟสามารถลอยได้ง่ายนั่นเองนะครับ